สวัสดีตอนเช้านะคะ เอฟ ซี คนรักช้างทุกๆท่านนะคะ อยู่กับช่องแม่วัลลี Family ค่ะ บรรยากาศวันนี้ค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ขอหมอนกับผ้าห่มหน่อยนะคะ <laughs> ส่งหมอนกับผ้าห่มมาให้หน่อยค่ะ บรรยากาศวันนี้น่านอนมากนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ นี่เช้าๆค่ะแม่แม่ เอฟ ซี เป็นยังไงบ้าง คุณแม่วัลลี <laughs> หลับสบายไหมเมื่อคืนนะคะ หกโมงค่ะ ตื่นหกโมงเช้านะคะ คุณยาย บรรยากาศดีก็เลยตื่นสายเลยนะคะ วันนี้ สดชื่นเลยใช่ไหมคะ วันนี้ โอ้ นะคะ หมอนกับผ้าห่มต้องมาแล้วนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ อา อากาศดีมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ อ่า เป็นยังไง ไหนสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ก่อนเร็ว <laughs> นำบรรยากาศยามเช้ามาฝากนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ยุ้ยไม่ได้ไปทำงานนะคะ เป็นวันหยุดของยุ้ย วันนี้ก็ซักผ้าอยู่บ้านทำงานบ้านนะคะ ถางหญ้า แต่เช้าเลย เออ เป็นยังไง เป็นยังไง <laughs> ไหนขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงคุณยายพุงย้วยหน่อยเร็ว ดูสิไปนอนทับ มีแต่รอยเลยเนี่ยนะ เออ เป็นยังไงไม่ยังไม่อยากตื่นใช่ไหม <laughs> เออ น้ำตาไม่ไหลแล้วนะคะ นี่เช้าเช้า โอ้ สงสัยเมื่อคืนจะหลับเต็มที่เลยใช่ไหมแม่วลี โอ้ เมื่อคืนสงสัยหลับสบายนะ ตื่นเช้ามาไม่มีน้ำตาเลย เออ น้ำตาแห้งแล้ว ไม่มีของหวานให้กินเลย วันนี้ก็เหลือเวลาทำงานอีกสองวันนะคะ วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวก็คงจะได้เข้าป่าแล้วนะคะ อันนี้เรายัง เอ่อ เป็นพนักงานอยู่นะคะ เราต้อง standby รอเผื่อมีนักท่องเที่ยวหลงมา แต่ก็ไม่มีมาหลายวันแล้วแหละ <laughs> ไม่มีนักท่องเที่ยวมานั่งช้างหลายวันแล้วนะคะ สามสี่วันแล้ว แต่ก็ต้อง standby นะคะ อืม เผื่อมีหลงหลงมานะคะ เป็นยังไงอาการ อาการช้างไม่อยากตื่นแน่เลยอ่ะ เออ บรรยากาศน่านอนต่อใช่ไหมคุณแม่วัลลี <laughs> แม่วัลลีบอก ยังไม่อยากตื่นเลยนะ นะ บรรยากาศนะ แม่แม่ เอฟ ซี จ๋า โอ้ อากาศดีมากเลย เดี๋ยวอีกสักครู่ก็คงจะได้ไปอาบน้ำให้คุณแม่วัลลีแล้วนะคะ แล้วก็ไปยืนรอ standby อยู่ที่หน้าเกยนะคะ หน้าเกยช้างด้านนู้นค่ะ เดี๋ยวพาไปอาบน้ำขัดเนื้อขัดตัวหอมๆนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการอาบน้ำให้คุณแม่วัลลีแล้วค่ะแม่ๆตอนนี้ก็กำลังกินน้ำอยู่นะคะ เช้าๆอย่างนี้ท้องแฟบ <laughs> คืนนึงนี่โอ้โห อึเยอะมากเลย คุณแม่วัลลี ช่วงนี้ไม่มีต้นสับปะรดให้คุณแม่วัลลีกินค่ะ ก็จะกินหญ้าอย่างเดียวเลยนะคะ สับปะรดแถวนี้ก็เขายังไม่รู้นะคะ เขาเพิ่งปลูกขึ้นใหม่ ตอนช่วงแรกๆก็พอมีให้กินอยู่นะคะนี่ ช่วงนี้ ไม่ยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีสับปะรด ต้นสับปะรดให้คุณแม่วัลลีกิน โอ้ย คนไม่อยากตื่นเนาะ <laughs> เอ็นดูความไม่อยากตื่นของคุณแม่วัลลีมากๆเลยนะคะ <laughs> ตาปรือๆ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก็ไปยืนหลับเอาค่ะแม่วัลลี โอ้วันนี้กินน้ำเยอะมากเลย ปกติถ้าอากาศ ถ้าอากาศครึ้มๆนี่จะไม่ค่อยกินน้ำเท่าไหร่นะ แต่วันนี้โอ้โหตื่นมากินน้ำ สงสัยจะกระหาย อ่ะ อิ่มแล้วนะคะ กินน้ำอิ่มแล้วตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการอาบน้ำให้คุณแม่วัลลีแล้วค่ะแม่แม่ตอนนี้ก็กำลังกินน้ำอยู่นะคะ เช้าๆอย่างนี้ท้องแฟบ <laughs> คืนนึงนี่โอ้โห อึเยอะมากเลย คุณแม่วัลลี ช่วงนี้ไม่มีต้นสับปะรดให้คุณแม่วัลลีกินค่ะ ก็จะกินหญ้าอย่างเดียวเลยนะคะสับปะรดแถวนี้ก็เขายังไม่รู้นะคะ เขาเพิ่งปลูกขึ้นใหม่ ตอนช่วงแรกๆก็พอมีให้กินอยู่นะคะนี่ ช่วงนี้ ไม่ยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีสับปะรด ต้นสับปะรดให้คุณแม่วัลลีกิน โอ้ย คนไม่อยากตื่นเนาะ <laughs> เอ็นดูความไม่อยากตื่นของคุณแม่วัลลีมากๆเลยนะคะ <laughs> ตาปรือๆ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก็ไปยืนหลับเอาค่ะแม่วัลลี โอ้วันนี้กินน้ำเยอะมากเลย ปกติถ้าอากาศ ถ้าอากาศครึ้มๆนี่จะไม่ค่อยกินน้ำเท่าไหร่นะ แต่วันนี้โอ้โหตื่นมากินน้ำ สงสัยจะกระหาย อ่ะ อิ่มแล้วนะคะ กินน้ำอิ่มแล้ว ต้นมะพร้าวต้นนี้ก็จะตายแล้วนะคะ เพราะว่าน้องๆช้างก็ใช้ต้นนี้ถูเนื้อถูตัวนะคะเนี่ย จะไปแล้วนะคะ ต้นมะพร้าวจะขิดแล้ว บรรยากาศด้านนี้นะคะ นี่ทางนี้คือเขาเขียวนะคะ สวนสัตว์เขาเขียวค่ะ ที่เห็นเป็นภูเขาอยู่ด้านหลังนะคะ ครึ้มมากวันนี้นะคะ เมฆหนา ครึ้มมากๆเลย ไอ้ยะ เอา <laughs> ได้เวลาถูตัวแล้วค่ะ โอ้โห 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 อืม โอ้โห โอ้โห ฟินเลย ต้นมะพร้าวก็สู้ขิดนะคะ <laughs> สู้ชีวิตมาก โอ้ นี่แหละค่ะ นี่ถูก้นด้วย อ่ะ ถูก้นด้วย เออ เอา เออ เอา อืม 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 เมามันมากนะคะ วันนี้คุณแม่วลีใช้เวลาอาบน้ำนานมากเลยนะคะ อือหือ อือหือ ฟินจริงๆ อืม เสร็จยังเนี่ย <laughs> โอ้ยังยังอ่ะ โอ้โห เอ้ย อืม โอ้ย ฟินเหลือเกินนะแม่นะ อ่ะ เสร็จแล้ว โอ้ ขาก็ได้ <laughs> เออ อ่า สบายตัวเลย นี่มีหางอีก ถู ถูร่องดากก่อน อืม อ่ะ พอแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ต่อไปก็จะไป ยืนรอที่เกยช้างนะคะ ขอบคุณนะคะ อ้าว บาย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม คลิปนะคะ บ้านแม่วัลลีนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวแม่พังวัลลีด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลา เอฟ ซี ทุกท่านไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ